คำว่าศิลปศาสตร์ถ้าเราดูในพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน ท่านก็จะให้ความหมายว่าวิชาต่างๆ ซึ่งไม่ใช่วิชาทางเทคนิค หรือทางอาชีพ เช่นภาษาศาสตร์ ปรัชญาและประวัติศาสตร์นะครับ ในความหมายที่สองท่านบอกว่าตำราว่าด้วยวิชาความรู้ในสมัยพุทธกาลมี สิบแปด ประการ ท่านก็ไล่ไปประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ประการที่สาม ก็มีหลายแขนงมากคำว่าศิลปศาสตร์ ทีนี้ในสารานุกรมภาษาอีสานไทยอังกฤษของท่านอาจารย์ดอกเตอร์ปรีชาพินทองนะ ท่านก็เก็บคำว่าศิลปศาสตร์ไว้เช่นเดียวกันนะครับท่านให้ความหมายว่าตำราว่าด้วยวิชาความรู้เกี่ยวกับงานฝีมือท่านนี้นะ โดยที่ท่านไม่ได้ยกตัวอย่างอะไรเลยนะครับ อันนี้การของอาจารย์ปรีชาพินทอง ทีนี้เราลองย้อนกลับมาดูนะครับคำว่าศิลปศาสตร์ที่ปรากฏในคัมภีร์ใบลานภาคอีสานมีหรือไม่นะครับ ผมก็ลองไปค้นๆดูนะครับ ปรากฏว่ามันมีคำอยู่สามคำที่เกี่ยวข้องกับวิชาความรู้ หรือว่าศิลปะวิทยาการแขนงต่างๆนี่ครับ ในภาคอีสานมีอยู่สามคำ คำที่หนึ่งก็คือคำว่าศาสตรศิลป์ คำที่สองก็คือคำว่าศาสตรเพท คำที่สามก็คือคำว่าศิลปศาสตร์ ซึ่งก็น่าจะมีความหมายใกล้เคียงกันกับคำว่าศิลปศาสตร์ แต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะ เอาดูคำแรกก่อน เราก็เจอในคัมภีร์ใบลานหลายเรื่องด้วยกัน เรื่องหน้าผากไกกระด้น ท่านก็บอกว่าอันหนึ่งอย่าได้แสวงหาสอนศาสตรศิลป์แก่คนผู้กระทำบาปแก่ท่านอันนี้ในใบลานก้อม ซึ่งท่านระบุว่าเป็นชื่อเรื่องหน้าผากไกกระด้น ท่านบอกว่าถ้าเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยอย่าแสวงไปหาสอนลูกศิษย์ลูกหา หรือว่าอย่าแสวงหาสอนความรู้ศิลปศาสตร์ต่างๆ ให้แก่คนที่ไม่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของคนที่เป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันนะครับ เวลาที่จะถ่ายทอดความรู้หรือว่าศิลปศาสตร์ให้คนเนี่ยต้องดูลูกศิษย์ด้วย ถ้าภาษาอีสานท่านบอกว่าถ้าบ่เป็นตาน่ะอย่าสอนมัน ถ้ามันสิเป็นคนชั่วน่ะอย่าสอนมัน เพราะฉะนั้นนะวิธีการสอนท่านก็จะดูคนก่อนว่าคนนั้นมีคุณธรรมจริยธรรมหรือไม่ พอสอนให้แล้วก็มีคุณธรรมจริยธรรมหรือมีจรรยาบรรณกำกับก็คือข้อคลำของการประพฤติปฏิบัติตัวหลังจากที่ได้คาถาอาคมหลังจากที่ได้ความรู้ละเพิ่นเอิ้นว่าเฮียนน้ำพอกอน้ำคู่นะนะครับ อันที่สองนะครับเรื่องปลาแดกปลาสมอก็มีคำว่าศาสตรศิลป์อยู่นะครับคำว่าพระก้าวแล้วนั่งนาดย่อมือล่าผู้ท่อนพอตนเมื่อห้องเมื่อนั้นล่าซาเจ้าพญาหลวงตนพอพระจึงขึ้นทำหูคุณแก้วศาสตรศิลป์อันนี้คุณแก้วศาสตรศิลป์คำว่าคุณแก้วก็คือคุณของพระรัตนตรัยนะครับคุณแก้วก็ถือว่าเป็นศิลปศาสตร์ประเภทหนึ่งหรือว่าเป็นศาสตรศิลป์ประเภทหนึ่งนะครับ ทีนี้ อันที่สามนะครับอันนี้เรื่องสู่ขวัญพระนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นใบลานแทรกมาเพราะว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวข้องกันเลยนะครับความนั้นท่านว่าด้วยเศรษฐีเนี่ยหาเงินให้ลูกเพื่อที่จะไปเป็นค่าคายเรียนศาสตรศิลป์ท่านก็บอกว่าร่วมกันเป็นค่ำพันหนึ่งให้แก่ลูกเอาไปเมืองตักกศิลานครเลี่ยนเอาศาสตรศิลป์อันนิรมิตเป็นรูปต่างๆนานาได้ปีหนึ่งแล้วจึงคืนมาหาพ่อแล้วจึงนิรมิตเป็นรูปต่างๆ รูปสัตว์ตัวมีค่าอันนี้การ เนรมิตต่างๆน่าจะเป็น ศิลปศาสตร์แขนงหนึ่งนะครับลำดับที่สิบเจ็ดอาจจะเป็นมันตราแปลว่าวิชาร่ายมนต์นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะร่ายมนต์แล้วก็เสกเป็นสัตว์ต่างๆที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองมั่งคั่งนะครับอันดับที่สามอันนี้ท่านมีตัวต่อนะครับท่านจะพูดถึงศาสตรศิลป์ท่านบวกคำว่าอาคมด้วย แม่นว่าอายุคนทั้งหลายก็ดีก็จักผ่อนลงไปแล่น้อยจักฆ่ากันด้วยยาก็ดีจักฆ่ากันด้วยยาด้วยผีด้วยศาสตรศิลป์อาคมก็จักมีเมื่อศาสนาพระตถาคตาจักล่วงไปได้ สามพัน ปี อันนี้ท่านบอกว่าศาสตรศิลป์แล้วก็ระบุแขนงของศิลปศาสตร์หรือว่าศาสตรศิลป์ก็คือน่าจะเป็นวิชามันตราแปลว่าวิชาร่ายมนต์เพราะว่าท่านบอกว่าศาสตรศิลป์บวกอาคมก็คือความรู้ที่ว่าด้วยคาถาอาคมนะครับศาสตรศิลป์อาคมนอกจากจะปรากฏในใบลานยาวเนี่ยในกฎหมายก็มีศาสตรศิลป์อาคมหรือว่าศิลปศาสตร์ลำดับที่สิบเจ็ดมันตาวิชาร่ายมนต์อันนี้ปรากฏในหลักคำเมืองสุวรรณภูมินะครับว่าด้วยศาสตรศิลป์บวกอาคมเหมือนกันนะครับท่านบอกว่าห้ามอย่าให้ฆ่าสาวเจ้าสมณสีพราหมณ์อย่าให้ฆ่าพ่อฆ่าแม่อย่าให้ฆ่าพี่น้องลูกตัวค่อยตัวชาวบ้านชาวเมืองฆ่าด้วยหอกดาบมีดผ้าล้าวแหลมฆ่าด้วยศาสตรศิลป์อาคมฆ่าด้วยใส่ง่วนใส่สารให้ท่านตายฆ่าด้วยตนก็ดีบังคับผู้อื่นก็ดีฆ่าด้วยประโยชน์ฝูงนี้ตายก็ดีบ่ตายก็ดีผิดมีโทษศาสตรศิลป์อาคมนี่คือความรู้แขนงหนึ่งที่ว่าด้วยคาถาอาคมน่าจะเป็นศิลปศาสตร์ลำดับที่สิบเจ็ดก็คือมันตาแปลว่าการร่ายมนต์คาถาโดยส่วนใหญ่ศาสตรศิลป์ที่ปรากฏที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องคาถาอาคมหรือว่าฤทธิเดชนะหรือว่าฤทธานุภาพแม้แต่เรื่องขุนบรมราชาธิราชตอนที่แถนให้ขุนบรมลงมาก็จะมีขุนครูขุนคองขุนต่างๆลงมาก็จะมีขุนเหล่านี้นะขุนทั้งหลายเหล่านี้เสนาอมาตย์ที่มาพร้อมกับขุนบรมราชาธิราชก็จะเป็นอาจารย์ที่มาช่วยศิลป์ศิษย์ศาสตร์ศิลป์แก่คนทั้งข่ายจะมาสอนคนให้ทำมาหากินสอนคนทุกอย่างนะฮะเรียกว่าศิลปศาสตร์ทีนี้ครับนอกจากจะมีคำว่าศิลปศาสตร์แล้วยังมีอีกคำคำหนึ่งครับคำว่าศาสตรเพทนะครับเพทะนี่ก็คือวิชาความรู้นั่นเองนะครับความรู้ความรู้ทางศาสนาคัมภีร์ของพวกฮินดูก็ปรากฏอยู่หลายๆเรื่องด้วยกันอย่างเช่นเรื่องพื้นเมืองยโสธรนะครับมีความหมายคล้ายคลึงกันกับศาสตรศิลป์นั่นแหละครับ อันว่านางข้านแก้วเทวีเจ้าแก่นนางก่อส้มซืนตานหัวแหย่มตอบาอันว่าบาข้านเท่าขันผีกัวเดชเฮาก็หู้ศาสตรเพทแล้วเมืองบ้านสิซุมเย็นพระเอ้ยนะครับแสดงว่าศาสตรเพทหรือว่าวิชาความรู้แขนงต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคาถาอาคมวิชาที่ว่าด้วยความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ด้านศาสนาเนี่ยก็จะทำให้บ้านเมืองอยู่ซุมกินเย็นนะครับเพราะว่า มันมีคำพูดคำหนึ่งของคนอีสานว่ากุ้มบ้านกุ้มเมืองนั่นเองนะครับคนที่เป็นหมอเฒ่าหมอพราหมณ์คนที่มีความรู้ด้านศิลปศาสตร์เนี่ยจะทำให้บ้านเมืองดำเนินไปได้ปลอดภัยนะครับเรื่องธรรมดาสอนโลกก็จะมีคำว่าศาสตร์เพศเหมือนกันพระก็บ่เดือดร้อนทางใต้ฝ่ายเหนือหลายเมืองมาซวยเจ้าย่ำแย่งศาสตร์เพศฤทธิเดชพระยำเก่าดูดามเกิงพระอินทร์นะแสดงว่าถ้าท่านมีศาสตร์เพศหรือว่ามีความรู้ศิลปะวิทยาการต่างๆนี่นะครับทำให้เมืองต่างๆนี่ยำเกรงมีฤทธิ์เกิงพระอินทร์นะมีฤทธิ์เทียบเท่าพระยาอินทร์เลยทีเดียวนะครับที่ผ่านมาในภาคอีสานนี่เราก็จะเห็นนะครับว่า อีสานนี่นิยมใช้คำว่าศาสตรศิลป์มากที่สุดรองลงมาก็จะมีคำว่าศาสตรเพทที่ผ่านมาเราเห็นเอาศาสตร์ขึ้นก่อนศิลป์ศาสตรเพทเพียงศาสตรเพทอาคมศาสตรศิลป์อาคม เอาศาสตร์ขึ้นก่อนทีนี้เราเห็นเอาคำว่าศิลป์ขึ้นก่อนมีไหมครับมีเหมือนกันนะครับ ในวรรณคดีอีสานเรื่องหน้าผากไก่กระด้นนี่ครับท่านก็พูดถึงตอนสุดท้ายตอนที่พญาแถนรบแพ้แล้วนะครับท่านก็ให้โอวาทมากูสอนแถนจือข้องจำแจงให้คอยกอยใจตั้งตามข้องอันประเสริฐพิษถือไข่คะนิ่งหูหำเพิงอันหนึ่งยาอวดอ้างศิลปศาสตร์ม่นย่ำมั่นจักเป็นเวลั่งขอบขิ้งพ่ายสอย ท่านบอกว่าคุณมีฤทธิ์มีเดชแล้วเป็นถึงพญาแถนแล้วนะครับ อย่าอวดอ้างศิลปศาสตร์มนยำมนก็คือคาถายำก็แปลว่าเข็ดขวงแปลว่าขลังพอตัวเองมีฤทธิ์มีเดชแล้วอย่าไปอวดอ้างเพราะว่ามันจะมีกรรมมีเคราะห์ในภายหลังนะเดี๋ยวมันจะมีเวรกรรมตอบสนองในภายหลังหรือว่ามันอาจจะเจอคนที่เก่งกว่าก็ได้นะครับนะผมก็พยายามที่จะค้นหน้าผากไก่กระด้นฉบับใบลานเหมือนกันนะครับอยากจะค้นดูหลายๆสำนวนว่ามีการกลับระหว่างศาสตรศิลป์ศิลปศาสตร์หรือไม่แต่ก็ยังค้นไม่เจอหน้าผากไกลกระด้นฉบับที่เป็นร้อยกลองนะครับเจอแต่เป็นร้อยแก้วทีนี้คำว่าศิลปศาสตร์ที่ปรากฏในเรื่องอื่นๆก็มีนะครับแต่ว่าดูแล้วเหมือนกับว่าเป็นศิลปศาสตร์นำเข้าก็คือศิลปศาสตร์สำนวนไทยหรือว่าเทศไทยนะครับดูแล้วเป็นสำนวนภาคกลางจ๋ามากเลยอย่างเช่นเรื่องมัทุรสวาหินีฉบับวัดป่าใหญ่หลวงปู่นาคภูริปัญโยท่านได้จานไว้นะครับท่านบอกว่าวัฒนาการเจริญพระชนก็รอบรู้มนต์สัพพศิลปศาสตร์ไตรเพทเอามาให้ดูแค่นี้แต่ว่าวิธีการเขียนของท่านท่านก็เขียนสอเสือสระอิลอลิงปอปลาสระอะเนี่ยศิลปะส่วนศาสตระท่านก็เอา ตาระมาด้วยสอเสือสระอาตอเต่าแล้วก็รอเรือเป็นศิลปศาสตระนะครับทีนี้ฉบับที่สองบุพเพกตปุญญตากถาฉบับของวัดสุปัตตนารามแน่นอนตัวนี้เป็นสำนวนไทยจ๋าเลยนะครับเรื่องนี้ขออาศัยฝากตนเป็นศิษย์ศึกษาศิลปะกับนายหัตถาจารย์ อันนี้เป็นสำนวนไทยจ๋ามากครับศิลปศาสตร์ท่านก็เขียนสอเสือสระอิลอลิงแล้วก็เชิงปอปลาตัวปอปลากับตัวรอเรือตัวอยู่กลางๆเนี่ยท่านฆ่าทิ้งนะครับท่านตำหนิก็คือขีดตัดเส้นก็ถือว่าเป็นการขีดฆ่านะครับส่วนคำว่าศาสตระก็เขียนเหมือนหลวงปู่นาคภูริปัญโยก็คือสอเสือสลาตอเต่ารอเรือศาสตระเช่นเดียวกันนะครับคำว่าศิลปศาสตร์ในวรรณกรรมอีสานหรือว่าในคัมภีร์ใบลานที่บันทึกวรรณกรรมท่านนิยมใช้คำว่าศาสตรศิลป์มากที่สุดรองลงมาก็เป็นศาสตรเพท บางฉบับคำว่าศาสตรศิลป์เนี่ยท่านก็ระบุลงไปเลยนะครับว่าเป็นศิลปศาสตร์ประเภทอาคมท่านก็เรียกต่อกันว่าศาสตรศิลป์อาคมส่วนคำว่าศิลปศาสตร์เราก็พบในนิทานหรือว่าวรรณกรรมเรื่องหน้าผากไก่กระด้นท่านเขียนคำว่าศิลปศาสตร์ชัดเจนแต่ว่าเป็นการเขียนโดยที่ท่านปริวัติมาแล้วนะครับยังตามหาต้นฉบับใบลานไม่เจอว่ามีการสลับที่ระหว่างศิลป์ศิลปศาสตร์หรือศาสตรศิลป์หรือไม่นะครับ แต่ก็พบคัมภีร์ใบลานซึ่งเป็นสำนวนใหม่ไทยจ๋าเลยครับอยู่ที่วัดป่าใหญ่แล้วก็วัดสุปัตตนารามมีการใช้คำว่าศิลปศาสตร์นะครับ ศาสตรศิลป์ศาสตรเพทจนกระทั่งถึงศิลปศาสตร์ก็ประมาณนี้ครับผม